สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับ World Boss ปีศาจวัวกันนะครับผม โอเคครับมาดูกัน ก็บอกเลยว่าในอาทิตย์นี้ครับ World Boss เนี่ยก็มีพลังพิเศษที่ลดค่าความเสียหายจากการโจมตีกายภาพนะผมก็เลยเอาแจมลงทำ damage นั่นเอง แต่ว่าแจมของผมนะยังไม่ได้ awake ของใดๆทั้งสิ้นครับเห็นไหมครับเนี่ยไม่ได้ awake เลยครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่าเอาพวกเซอินลงไปนะครับ เนื่องจากมันโดนกดค่าความเสียหายทางกายภาพไงโอเคนะครับก็ตัวที่เหลืออีก 4 ตัวก็ตามนี้ครับเนียนะครับผมเนียกับไอ้เจ้าคาม่าเนี่ยไว้ skill หมู่แบบทะลุ buff ครับกำจัดลูกน้องของปีศาจวัวออกไปนั่นเองครับก็คือบอสตัวนี้ครับเราต้องกำจัดลูกสมุนมันก่อนครับเราถึงจะตีมันเสียเลือดนะครับผมตรงนี้สำคัญมากเพราะว่ามันสามารถเสกลูกน้องมาได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เอาสปายนะครับการสถานะนั่นเองแล้วก็ราเชลครับมาใช้ skill Phoenix ทีเด็ดนั่นเองครับผมอ่ะ มาดูกลยุทธ์ตัวอย่างกันนะครับผมบอสตัวนี้นะครับผมนี่ครับมี speed แค่ 200 เท่านั้นครับอันนี้เราได้ออก skill ก่อนแน่นอนแล้วก็สถานะมีเลือดไหลกลายเป็นหินขจัด buff นะครับผมผมก็เลยเอาสไปซ์มากันไปเลยครับแต่ว่ากันได้แค่2 turn เท่านั้นลักษณะความเสียหายครับเป็นการโจมตีเวทนะครับผมแล้วก็สามารถเรียกลูกสมุนได้นะครับผมแล้วก็โจมตีหมู่นะครับผมก็เลยเอาเนียมาด้วยเนียเนี่ยมันปรับ skill ก็คือ skill ของเนียอันใหม่ครับมันต้านทาน damage 5 เป้าลง 50% ครับเนี่ยมันจะโดนเบาลงนั่นเองครับอันนี้ก็มีผลเหมือนกันแต่ว่าในระดับง่ายก็อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่ครับมันจะมีผลในระดับ normal นะครับผม โอเคนะครับ อ่ะมาดู passive skill กันครับ passive skill ที่ผมใช้ครับแป๊บนึงครับ speed เกินอยู่แล้วครับเพิ่มเลือดไปนะครับผม โจมตีจุดอ่อนดีไหมเนี่ย เอาไอ้นี่แล้วกันครับตอบโต้ครับผมก็ไม่รู้ว่าแบบไหนถึงจะดีครับอันนี้ด้านล่างเลยครับผมลดบล็อกของศัตรูลงแล้วก็ลดเกราะไปด้วยนะครับ ไอ้ลดเกราะต้องไหมเนี่ย เพราะว่ามี skill Phoenix เนี่ยครับผมอ่ะไม่ต้องก็ได้ครับมั่วๆไปเลยครับผม <laughs> ลด speed ไม่ต้องแล้วอันนี้อ่ะลดโอกาสตอบโต้ ไม่เอาดีกว่าตอบโต้ไปเดี๋ยว โอเค อ่ะไปดูกันเลยนะครับผม ปึ๊บ โผล่มานี่ต้องกำจัดลูกน้องไปก่อนนะครับกำจัดไปเลยนะครับผม ท่านี้อันไหนที่มันทะลุ buff ว่าอันล่างนี่หว่าท่านี้นะครับผมเช็คก่อนนะครับผม ท่าล่างทะลุ buff นะครับผม โอเคเรียกมารอบ2ครับทะลุ buff เนียต่อนะครับผมเนี่ยนะครับความสำคัญของทะลุ buff หมู่ครับถ้าใครไม่มีเนียก็ใช้เจฟแทนได้นะครับ เจฟหรือนาจาก็ได้ครับ แต่ว่านาจาครับมันไม่มีต้านทาน damage 5 เป้าแบบเนียนะครับผมทำให้โดนแรงนะครับ โอเคฟาดมาครับไม่กลัวครับไม่ติดสถานะแน่นอนแน่แน่แน่ ไปเลยครับฟินิกราเชลครับผมลดเกราะลด damage ของมันลงนะ แจมจัดครับ เพิ่ม buff ให้ตัวเองก่อนครับ เพิ่มพลังโจมตีทางเวท 50% มั้ง2 turn นะครับผม ไม่ได้ใช้นานครับคิดถึงครับผม นี่ครับท่านี้ครับการันตี critical ครับราเชลนะครับ อันนี้ราเชลผมก็ยังใส่ของไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ ปันครึ่งๆกลางๆมากครับผม ไปเลยลูกพ่อเน่ เตะเตะมัน วอชโชแน่ เรียกมาเรียกมาไม่กลัวครับมาเลย เรียกมาก็กำจัดทิ้งซะ เคลียร์ไปก่อนนะครับผม ตุ้มตุ้มตุ้มเรียบร้อยครับ เช็ค buff บนหัวของปีศาจวัวด้วยนะว่า Phoenix หมดหรือเปล่านะ ไม่งั้นครับเราจะตีมันเบาลง วอชอ เล่นเจ้านี่ครับแหกปากมากครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเล่นจนถึง10นาทีเนี่ยบอสเนี่ยจะเปลี่ยนร่างครับกลายเป็นร่างสีแดงนะครับผม แล้วมันจะตบเราโคตรแรงครับ เมื่อถึงจังหวะนั้นก็เตรียมตัวตายนะครับผม มาแล้ว เรียกลูกสมุนออกมาครับไม่กลัว นี่จัดการไปครับ เห็นไหมครับเสียหนึ่งเท่านั้น อุปกรณ์ที่เนียใส่ก็ไม่ได้เอาเวกนะครับผม ว่าผมเพิ่งไปปั้นมาครับ <laughs> ตอนแรกเนียผมเนี่ยโดนถอดของเกลี้ยงเลยครับผม พอมันปรับ skill เนี่ยโอ้ได้ใช้แล้วนะครับ เห็นความสำคัญทันทีนะครับผม ตูบ6เท่านั้นครับ ตืบ <laughs> เมื่อเจอบอสพวกนี้ผมอยากปั้นลาเชลทันทีครับแต่ว่าลาเชลผมเนี่ยโอ้โหของไม่ได้ awake เลยครับแล้วก็ใส่ของมั่วมากครับ อันที่ awake นี่ก็ ห่วยมากครับก็คือ awake ในตัวครับไม่อยากถอดนะครับเสีย25โทปาสอย่างเงี้ยเปลืองนะครับ <laughs> ก็เลยใช้ไปก่อนนะครับ โอเคครับ4นาทีผ่านไปครับตอนนี้ครับ damage ผ่านไปแล้ว1ล้านกว่านะครับใช้ได้ครับผม มาแล้วครับลูกสมุน ก็คือถ้าตะโกนแบบนี้มันจะเรียกลูกสมุนออกมา4ตัวนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ลิโป้เคลียร์ลูกสมุนนะครับเนื่องจากมันเล็งแค่4เป้าเท่านั้น ถ้ามันไม่โดนบอสนะเอ้ยถ้ามันไม่โดนลูกสมุนตัวหนึ่งนะจบเลยครับผม เหลือแม้แต่ตัวเดียวครับโจมตีบอสเสียแค่1เหมือนเดิมเลยครับผม โอเคผ่านไปแล้วครึ่งทางครับ5นาทีผ่านไป เปิบโดนเคหัวครับ Watch out การสถานะของสไปซ์หมดแล้วครับลาเชลครับ เหลือแค่เพิ่มครีอย่างเดียวตอนนี้ เดี๋ยวจะน่าจะติดเลือดไหลบ้างแล้ว เติบเนี่ยทุบหน่อยครับ มาอีกแล้วนะครับผม เหมือนเดิมครับ step เดิมครับบอสตัวนี้ครับ ตายไหมเนี่ยกลัวลูกสมุนไม่ตายครับเธอหลังๆนะครับผม มันจะอึดขึ้นมั้ง ตึ๊บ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  เตะรัวมากครับ ไม่เห็น damage เลยครับ <laughs> ต่อเลยครับ skill วนครบพอดีครับเมื่อกี้ โอ้ใช้ตัวนี้ครับไม่เห็น damage เลยฮะผมต้องไปปรับในตั้งค่าแล้วครับให้มันไม่ซูมกล้องเลยครับผม ไม่ได้ใช้มานานนะครับ เริ่มมีตัวติดเลือดไหลเลยครับลาเชลกับสไปครับติดไปแล้วนะครับผมเห็นไหมปุดปุดปุดเลยนะฮะ7 นาทีผ่านไปครับใกล้จะจบแล้วครับผม โอเคมาละมาละ ขามาไปเลยครับการันตี critical ครับ ตายแน่นอนครับแรงนะฮะ อ้าว เวรกรรมครับแจมผมติดหินไปแล้วดูสิ ช่วยด้วย โอ้ยสวยเลย แหม่ติดหินแต่ไปติดตัวหลังนะครับผมเซ็งมาก ตูม ติดอีกไหมเนี่ยสไปยังรอดอยู่นะครับผม อีก2 นาทีเท่านั้นทนหน่อยลูกพ่อ ลาเชลยัดฟินิกไปก่อนครับเดี๋ยวมันหมด ตอนนี้ครับเธอจะผ่านไปไวมากเนื่องจากออก skill ไม่ได้แล้วครับผมตัวหลังนะครับผมเนียก็เช่นกันครับโอ้ยแบบนี้ผมจะเคลียร์ลูกสมุนยังไงวะเนี่ย โอเคครับใช้ท่านี้ไปก่อนดีเหมือนกัน ถ้าเรียกลูกสมุนมาตอนนี้ผมเคลียร์ไม่ได้ครับ skill คาม่ายังไม่พร้อมใช้นั่นเองโอเคพร้อมใช้แล้วครับ ดีมากครับผม มาเลยไม่กลัวแล้วมี skill ใช้แล้วโว้ย มาแล้วครับผม2,300,000นะครับตอนนี้ครับ damage ผ่านไป โอ้ยลาเชลแข็งแล้วครับผมเป็นหินซะแล้ว อ้าวมาแล้วครับแจม ลูกพ่อมาแล้วไปเลย buff ไปก่อนท่านี้ครับ ต่อด้วยท่าล่างไปเลยนะครับผม อีก20วิเท่านั้นก็จะครบ10นาทีครับ โอ้ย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 จะได้ใช้ไหมเนี่ย ยังได้ใช้หรือเปล่าวะ โอเคครับ5วิสุดท้ายครับเฮ้ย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 อยู่บนหน้าแดงเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วครับแหมเขินน้องแจมมาเนี่ยหน้าแดงเลยครับ โอ้ยเตะไปสักดอกครับเขินนักนี่แน่ โอ้ยไม่มี skill ใช้จริงๆแล้วเนี่ย เนี่ยหลุดหินมาพอดีครับ สู้ต่อไปครับเอาเท่าที่ทำได้นะ ลูกสมุนมาอีกแล้ว ใช้เนีย skill หมู่แบบนี้ครับจะตายอ้าวเวนกะโอ้โหเลือดไหลตายเลยครับแรงมาก แบบว่าแรงจริงๆเนื่องจากเนียผมใส่2เลือดนะครับเลือดพันทั้ง2ชิ้นนะครับผมยังตายครับ แหม น่าเสียดายครับตอนนี้ครับ skill ไปนี่ก็ ไม่เสียเลือดแล้วครับเนื่องจาก ลูกสมุนมันยังอยู่ไงฮะ ขามาก็ติดหินอยู่นะครับผม ใช้ skill ไม่ได้นะครับ สู้เท่าที่สู้ได้ก็พอครับแหมเสียสูตรนะครับผม ช่วยด้วยมาแล้ว โอ้โหโคตรแรงครับผม นี่แน่นี่แน่นี่แน่ บึ้มใส่ลาเชลทีเด้ <laughs> ตายเกิดขึ้นมา ดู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  โอ้ยโหดร้ายจริงๆครับ โอ้ย โอ้โหเป็นแสนเลยครับยอมครับผม คะแนนที่ได้ครับ 2,500,000 กว่านะครับโอเคน่าจะใช้ได้เนาะ เดี๋ยวขอไปเทียบคะแนนกับเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับผม คะแนนของเพื่อนๆนะครับอ้าวที่หนึ่งเหรอวะเนี่ย เป็นไม่ได้เว้ยเฮ้ย เกินความคาดหมายนะเนี่ย โอเคมาต่อกันที่ระดับ normal เลยแล้วกันนะครับ ก็เช่นเคยนะผมจะใช้ทีมเดิมนะครับ normal นะขอแอบดูสกอร์เพื่อนก่อนนะโอ้โหที่1 340,000ครับ ที่2ก็300,000เช่นกันผมจะได้ถึง300,000ไหมเนี่ย พลังพิเศษครับก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยครับก็คือลดอัตราติด cri ของผู้เล่นนะครับ 40% แต่ว่าเจ้าแจมเนี่ยมันมี skill ที่การันตีติด cri ใช่ไหม ขอเช็คก่อนนะครับผม นี่ครับท่านี้ครับเป็นการโจมตีแบบ critical ครับการันตี cri แน่นอนครับเพราะฉะนั้นพลังพิเศษของบอสไม่มีผลนะครับผม นี่ก็เป็นการันตีติด cri เช่นกันโอ้ยทั้ง2 skill เลยครับแจ่มเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลดอัตราบล็อกของเราลงด้วยครับ 40% ลดบล็อกเราเหรอเอาไงดีวะเนี่ย อย่างนี้แล้วกันครับ ลดโอกาสติด critical ของศัตรูลงแล้วกันไม่งั้นเราโดนตี cri จะหน้าหงายได้ครับอันนี้ผมก็มั่วๆไปนะ <laughs> คิดว่าดีก็ทำไปครับ โอเคลุยเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับไป เหมือนเดิมครับเคลียร์ลูกน้องไปก่อนนะครับผม แต่ว่ารอบนี้นะบอสมันตีเราแรงมากครับ โอ้โหดอกแรกโดนไป600นะครับผม ตุ้ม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  อ่ะเรียกมาเรียกมา เรียกมาเหรอ เรียกมาก็ skill หมู่ไป เนียจัดการเนี่ย step เดิมนะก็คือรัดลาเชลเอ้ยไม่ใช่รัดครับขออภัยยัดลาเชลเหมือนเดิมนะครับผม skill Phoenix สำคัญมากครับไม่งั้นเราจะโดนมันตีแรงสุดๆนะครับ โอ้ยท่านี้เป็นท่า skill หมู่นะ สังเกตได้ว่าจะเสียเลือดแค่นี้ แต่ในอาทิตย์ที่แล้วครับผมไม่ได้เอาเนียลงเนี่ยลาเชลโดนท่าเมื่อกี้ทีเดียวตายเลยครับ แรงมากครับผมเนี่ยเอาเนียลงมาเนี่ยช่วยได้มากนะครับผม นี่ครับท่านี้การันตี critical อยู่แล้ว มีท่าการันตี critical ตั้งหลายตัวเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยครับแจมแล้วก็ skill ล่างลาเชลก็การันตี cri คาม่า skill หมู่ก็การันตี cri นะครับผม186ครับติด cri สู้เขาลูก โดนฟาดแล้วครับโดนฟาดแล้ว ก็น่าเสียดายนะที่แจมของผมนะเวล38เท่านั้นนะฮะขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับจะได้40แล้วเนี่ย แน่นอนว่าถ้า40ก็แรงกว่านี้ชัดเจน มาแล้วครับมาแล้ว อ่ะ skill เนียวบ้างครับ เนียวเปิดก่อนบ้างครับ ไปเลยครับตายไหมลูกสมุนนะฮะ โอเคยังหลับนะดีมาก เช็ค buff บนหัวบอสไอ้บอสก่อนนะฮะยังมี skill Phoenix อยู่นะครับตัดเลย โอ้ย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 ฟาดอีกแล้วครับ ตูบ เดี๋ยวโหเจเชอร์ ใครฟังจีนออกแปลให้หน่อยสิว่าแปลว่าอะไรครับ <laughs> อยากรู้เหมือนกันครับที่พูดเนี่ยพูดว่าอะไรครับไม่รู้ว่าใช่ภาษาจีนหรือเปล่าวะ จีนหรือญี่ปุ่นวะเนี่ย <laughs> เริ่มเบลอร์แล้วผม ยัดฟินิกซ์เหมือนเดิมนะครับ โดนโต้ครับไม่เป็นไรครับ โทษทีแหมลืมปรับตั้งค่าครับมันซูมแบบว่าไม่เห็น damage อีกแล้วนะครับผม โอเคครับตอนนี้120,000แล้ว อ่ะ มาเลยครับผมลูกสมุนนะครับลูกกระจอกนะครับผมแต่ไม่จอกเลย โอ้ยลาเชลเลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วครับ ตายตัวแรกแน่ๆครับ มันโหดมากครับ อึ๊บโอ้โหเลือดเหลือประมาณ 20-30% เท่านั้นครับตอนนี้ ลาเชล เวลต่ำสุดในทีมครับแล้วก็ของที่ใส่ก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรครับ โอเคจะ200,000แล้ว สู้เขาสู้เขา ดีมาก เยี่ยมยัดฟินิกไปก่อนนะครับ โอ้ยมาอีกแล้วครับฟาดทีครับ หัวแตก ลาเชลยังยืนอยู่ได้ครับเอ้ยโอ้โห โอ้โหฟาดใส่ลาเชลซะด้วยครับเมื่อกี้ มาแวว เอาหินไปแล้วโอ้ย2ตัวครับ เวรกรรม โอ้ยเคหัวลาเชลอีก ปึ๊บตายเปล่าโอ้ได้ไงครับไม่ตายเลยครับเราต้องซ้ำไม่ได้ด้วยสิเวรแล้วเวรแล้วสไปก็เอาไงดีวะเนี่ยสไปก็แข็งอีกเอ้าคาม่าก็แข็งครับเคลียร์ลูกสมุนไม่ได้ครับแย่แล้ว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  ทำไงดีทำไงดี ช่วยผมด้วยทำไงดี อย่างที่บอกครับว่าลูกสมุนมันจะถึกขึ้นนะครับผมสังเกตได้ชัดเจนมากมันไม่ตายเนี่ยดูสิเด้ง turn ไปก็เท่านั้นครับมาแล้วโอ้โหจบเลยครับแบบนี้ แม่เจ้าครับไปเลยครับ3ตัวนะครับผม โอ้ย โอ้ยจบเร็วมากเลยครับ น่าเสียดายมากเลยถ้าแบบว่าคาม่าเมื่อกี้ไม่ติดหินนะผมก็เคลียร์ลูกน้องได้แน่นอนครับมันติดหินก็เลยต้องยอมนะครับผมสู้ไม่ได้ครับ <laughs> เสียดายครับแหม คะแนนที่ได้ก็ 240,000นะครับผม โอ้ยตกเลยครับผมอยู่ที่ 7 นะครับ เทียบกับใน list รายชื่อเพื่อนนั่นเองครับผม ก็ถ้าคาม่าเมื่อกี้ไม่ติดหินก็น่าจะทำได้เกิน 300,000 นะอันนี้เข้าข้างตัวเองสุดๆนะครับผม <laughs> โอเคนะครับงั้นคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวทวนอีกรอบแล้วกันครับตัวที่แนะนำนะครับผม ก็ต้องมีตัวทะลุ buff 2ตัวนะครับอันนี้สำคัญมาก อย่างเช่นเนียนะครับผมเนียคาม่าครับเป็นตัวที่ผมแนะนำหรือว่าจะเป็นเจฟก็ได้แล้วก็นาจาก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่านาจามันจะมีข้อเสียที่มันไม่มีต้านทาน damage 5เป้าเหมือนเนียครับทุกตัวมีข้อเสียตรงนี้ที่ด้อยกว่าเนียนะครับผม ผมแนะนำเนียจะดีที่สุดนะครับใน dungeon นี้นะครับผมในระดับปกตินะแล้วก็ราเชลครับอันนี้ก็ต้องมีครับต้องมีทุกคนครับสำคัญมากแล้วก็ตัวสุดท้ายครับแจม คนส่วนมากจะไม่มีแต่ถ้าใครมีก็เหนือกว่าครับถึงแม้ว่าของจะไม่ได้ awake ครับก็สามารถทำ damage ได้เยอะนะครับผมเห็นไหมเนี่ยไม่ได้ awake เลยครับของตอบโต้ก็ตอบโต้ธรรมดาครับ30 30นะครับผมแล้วก็อัด gem แดงบวก5เท่านั้นแล้วก็ประดับเพิ่มตอบโต้ไปครับมั่วมากครับผม ของเนียก็เท่านี้ครับไม่ได้ awake เหมือนกันนะครับผมเลือดเร็วๆนะครับ ใส่ gem 6ดาวนะครับผมตามนี้เลยคาม่านี่ก็จัดเต็มเพราะว่าลง arena ด้วยนะครับสไปก็เหมือนกันจัดเต็มไว้เนื่องจากลง arena เหมือนกันนะครับเอามากันสถานะโดยเฉพาะนะครับผม ราเชลครับเห็นไหมครับ awake ในตัวเนี่ยได้ของกาครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนครับเนื่องจากถ้าถอดของไว้เนี่ยโอ้25ตัวปลาครับเสียดายครับผมของเรล2ชิ้นเหมือนกัน แล้วก็ gem 6ดาวนะครับผม โอเคงั้นไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับในช่วงนี้ผมก็อาจจะทำคลิปน้อยลงครับเนื่องจากติดธุระมากมายครับไม่สะดวกที่จะทำคลิปนั่นเองก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมแต่ว่าคลิปเซเว่นไนท์เนี่ยมีอีกแน่นอนครับก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองโอเคงั้นคลิปนี้ไปแล้วครับไปจริงๆแล้วโอเคลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เฮ้ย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 อยู่บนหน้าแดงเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วครับแหมเขินน้องแจมมาเนี่ยหน้าแดงเลยครับ โอ้ยเตะไปสักดอกครับเขินนักนี่แน่ โอ้ยไม่มี skill ใช้จริงๆแล้วเนี่ย